เจ้ เอ้ย อ้าวพี่น้องกันเนาะ ทักทายกับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง อ่ะมามาลูกมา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  ไปเลย เพื่อนเพื่อนเพื่อนลูก เพื่อนเด้อ จ้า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  อาสิอาบน้ำแล้ว ฮะ อืม เจ็บตาพี่น้องเออแต่ว่าทุกคนเป็นหยัง เนาะ พี่น้องเอ้ย ตาเขาเป็นหยังเนาะ ใครแต่ว่าเพิ่นบ่ให้พี่น้องเอ้ย เป็นตาโต้ อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ทักทายกับสบายดีและสวัสดี เบิดทุกคนเนาะ สบายดีบ่ลูกไว้ ตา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  อาสิอาบน้ำแล้วพี่น้องเอ้ยก็ได้ ก็สิเดินทางไป บ้านน้องพรพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่ยาวอีกก็ อ่าเดินทางมากับบ่ป้องเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่ง อ่าน้องแรปเตอร์พี่น้องเพราะว่าเพิ่น ตาเพิ่นนะพี่น้องเเป็นหยัง แต่ว่าพาเพิ่นไป ตรวจเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะก็เพิ่นว่าตาอักเสบ อ่าทางบ้านเราก็เอิ้นว่าเป็นเป็นตาเป็นฝีหั้นนะพี่น้อง อ่า มื้อนี้ว่าสิขึ้น ขึ้นไปนอนเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปนอนแล้วมื้ออื่นสิได้ย่อเรือนย่อซานเนาะ มื้ออื่นเป็นวันศุกร์ ย่อเรือนย่อซานน่ะ ย่อเรือนย่อซานแล้วแล้วสิลงมา กลับมา เอ่อ ถ้าบ่ป้องพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าออกมาล้างรถล้างรางเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง เอ่อ อ้าเจ้าขี้จมแท้นี่ สบายดี สบายดีก่อนไว้ดูไว้ สบายดี เพิ่นเจ็บตาบ่รู้บ่ ห้องก็รกรกพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่า เอ่อเนาะเก็บแม่เพิ่นเก็บตลอดแหละพี่น้องเอ้ยแต่มันรกเพราะว่า เฮ็ดไร เก็บตลอดก็เด็กน้อยเนาะรื้อออกคือเก่า เก็บออกก็รื้อออกคือเก่า ตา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  ดึงตะ สบายดีด้วย บักหลาสบายดีไหม ไปใช่นะไปใช่นะอ่า ใครแต่ว่าบ่ให้พี่น้องเอ้ยเนาะ ใครแต่ว่าเพิ่นบ่ให้ เจ็บอยู่หักบ่ให้เนาะ เจ็บหักบ่ให้ นี่พี่น้องเอ้ย นี่ บ่ยังไปเอาเข้าใกล้ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า แต่โดนแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้กิน อืม แกงหน่อไม้ เนาะ สบายดี
เดี๋ยวนะ สบายดีเนาะ เอาน้ำไปแสกเนาะ น้ำเย็นก่อน
ให้ไปเอา
อืมให้ลูกน้องจะให้มาให้คนทำงานให้มา
ใช้มาทำเลย
มาทำอยู่ในห้อง
ตามันเป็นได้ไหน
แห้งเลย
แห้งเปื่อยได้จ้ะ
เปื่อยบอก ถ้ามันแห้งนะแต่มันอยากเป็น
อย่าต้อง อย่าต้องมันเด้ออย่ายิกอย่าต้องมัน
แต่มันอยากเป็นต่ออีเทิงๆค่ะเบิ่งค่ะ
บ่มันเป็นขี้ตา
มันเป็นแบบตาโต้นะมันโต้
เป็นตาต้อแล้วบนแบบตาต้อเป็นตาต้อเลยเขาเรียกว่าเป็นตาต้อ
เออบ่ต้องมันก็อย่ามัน
ที่ฉันมันกินยาตัวหน่อย
เจ้าแกงแล้วแหละ
แล้วแล้ว
กินแล้วเร็วเร็ว
กำลังกินนี่
พระเจ้าก็มีบ่
มีมี
มีหยังไหนกินกับ
มันมียังแหละแต่น้ำมันหลอก
ผักแหวน
เออ
เข้าแวน
พ่อพ่อมึง เอาหนังหนังหนังเอาให้แม่ในอยเด้อแม่สิกินกับเด้อ
ฮะ
น้ำยำๆนะ
หนังแห้งหนังเค็มหนังแห้งนี่กระทุกมานะเอามาเด้อ
นังนังนัง
ทอด
ไม่ใช่เขา
อยากฮะ
ทอดเอา
เออหนังงัวถอยาซื้อมาเด้
มีธงบ่ธงมาใส่ด้วยกันทำไมฮะ
เออสิเอาทุกเอาหมอยังแล้วไปเอา
อืม
พ่อมึงคนน้ำอยู่บ่
ผล
อันนั้นซื้อกระเพนมให้แม่ได้เด้อเลยกะแม่โทรบ่ได้นะเงินจักเป็นอะไรบ่มีเงินบ่แม่โทรออกบ่ได้
เหลือแล้ว
โทรโทรเบอร์อะนะ
อืมที่บอกแล้วดอก
โทรเบอร์มันโทรบ่ได้เออบอกว่าซื้อกระเพนมมาแม่ เออเออเจ้าหน้าที่เขาไปเอา
อืมอืม
จางเนาะ
จางบ่โอ้จาง เอาบ่เกลือ ไปละ
พอแล้วมันได้ปรุง
หึ
มาพี่น้องเอ้ยกินข้าวเด้อเนาะ ก่อนสิเดินทาง ไป พะลานพี่น้องเนาะ นอนคืนหนึ่งคิดว่า
นอนอีกคืนหนึ่ง
เพราะว่า อยากให้ท่านยกเพื่อนเพิ่นนะ
ลูกไปเช่าป่ะ
เออต้องยกไปเช่าอะ เฮาบ่ได้จ้างเพิ่นโดยเฉพาะเฮาหาเพิ่นเด้
อืม ให้แนะนำ
หึ
ไม่ให้นอน
ยังบ่รู้เบิ่งก่อน ฉี่บ่หรือว่าจั่งใด แต่บ่ดีนี่ยัน <laughs> ยันเราบ่นอนดอก
ฉี่ทำไม
อยู่เพิ่มเด้
อืม เฮือนอันซันแต่เช้านะพี่น้อง
มันแรปเตอร์จักมันเป็นหยังหยังอะ
ตาต่อ
ถ้า อยู่บ่ยาวเนี่ยย้าน ย้านมันอักเสบไปทั่วทีปทั่วแดนนะพี่น้อง
แต่ว่าเพิ่นให้กินยากินยาเบิ่งก่อน
แต่เขาว่าใครแต่ว่าน้องมันบ่ให้พี่น้อง
บ่บ่สอเลยจะหลีพี่น้องเอ้ย บ่เจ็บบ่ไห้บ่สอ
หรือว่าเพิ่นบ่ได้เจ็บบ่
เจ็บ ข่อยก็ยังเจ็บข่อยเป็น เป็นเจ้าน่ะเด้เจ็บแท้เจ็บว่ามือตาจะขึ้น
บ่ให้บ่อึ
แต่ว่ามันติดต่อกันมาจากเนาะ ข่อยเป็นแล้วพอ
บ่บ่
เขาเป็นแล้วพอเป็น
บ่บ่ บ่บ่เกี่ยว บ่เกี่ยวกับติดต่อ
เนาะ
ขี้ฝุ่น บ่รู้อยู่ เวลาออกไปนอกเหรอ ขี้ฝุ่นในทาง
คุณลายพี่น้องอยู่ลาว
ขี้ฝุ่นนั่นน่ะเวลารถใหญ่ก็แล่นผ่านเล็กน้อยจั่งซี้
หอช่วงนี้ย้ำผล
บางเทื่อเอาลูกเข้าไปไปนั่งข้างหน้าอิหยังจั่งซี้เวลาขี้ฝุ่นมันตีเข้ามาขี้ฝุ่นเพราะว่าบ่ยาม ก็เป็นคือกัน <coughs> มันสีมันหยังมันก็อักเสบไปเอาละฝุ่นเข้า
หน่อไม้สองกองก็บ่ได้กินจ้ะ ไปซ้ำ หน่อไม้สองกอง
เบิดบ่
บ่มี
ช่วงนี้หน้าฝนใหญ่น้อย
เขาลงดำนา
อืม
เขาไปดำนา เขาก็ลงไห้ลงนาเบิดอยู่เนาะ
จั่งใดหน่อไม้ไร่นี่
ฮะ เอาไปไปบ้ง
หึ
เอาไปบ้งมา
บ่จั่งใดจั่งใดหน่อไม้ไร่เหรอ
อืม ตอนไหนให้ร้ายคนบ้านเจ้าเขาดำนาเบิดเด้ ส่วนนี้ชาวบ้านเจ้าเขาดำนาหรอบ่
แม่น มาบัวก็สิดำสองมื้อ
บ้านบ่าวยาวนี่ดำนาไว น้ำน้ำมีหลายบ่
มี ผลดีเว้ยปีนี้ ไว้ใช้ทางข่อยไปแล้วเบิดล่ะ
บ่
ข้อยไปเวียกแถวร้านคนก็แล้ว แต่ส่วนมากคุมื้อนี้นั่น เพิ่นมีแต่
สูบน้ำ
บ่หยอด
อืมเดี๋ยวอีหวานเนาะ
ฮะ ดำนี่ส่วนน้อยจะจะจะแค่บ่ได้เห็นเด้อดำนี่เห็นอยู่แต่ว่ายังยังส่วนมากมันจะอยาก
ส่วนแล้วมันลุกดำนะ
เพิ่นอยากหว่านเนาะเพิ่นบ่ได้ลุบมันไว เพราะว่าหว่านกับ เพิ่นมันสมัยใหม่แล้วพี่น้องอะเนาะ หว่านกับดำเพิ่นน่ะมันก็ได้ ลื่นกันบ่หลายหั้นนะหว่านกันคือว่าได้ลื่นกันบ่หลาย ตัวนี้อันนี้เก้าสิบซี้นะก็ได้แปดสิบห้าประมาณนั้นพี่น้อง
ความหมายดำนี่ ความหมายดำนี่หนึ่งต้องจ้างคนลกกา สองต้องจ้างคนดำนา แล้วก็มันใช้เวลาอย่างยาวเนาะค่ากินค่าอยู่นั่นนี่อีก ลงให้ลงมาก็ต้องมีกินมีอยู่ ค่าจ้างคนดำนาก็ซื้อของอยู่ของกินให้เขาอีก ค่าใช้จ่ายมันหลาย ว่านผัดเขาเห็ดแบบ แบบเดียวเลยคือไอ้หนวดเนาะคือลุงหนวดเนาะ
แม่น
คนเดียวเลยเลย
แต่ว่าเรื่องหว่านนี่เราก็ต้องดูแลหลาย
บ่
ถ้าเราเฮ็ดถิ้มลงเครื่องไปมันก็บ่ค่อยสิได้หั้น
หญ้าก็ขึ้นอีกบ่
นะ
ต้องรักษาหญ้าให้ได้
ต้องเบิ่งน้ำเบิ่งในหั้นแหล้ว น้ำมันรั่วมันหยังบ่ถ้าน้ำขังตลอดหญ้าบ่มีดอก
อืม
แม่น ถ้าน้ำขังตลอดหญ้าบ่มี เวลาว่าหว่านแล้วแล้วก็แล้วเดะ เราต้องดูแลเอา
อืม แต่คนเขาดำเขาเคยดำเขาก็ดำ ทางป่าเขาเอาเคยดำเขาก็ดำ ทางเขาใหญ่เขาน้อย
พอมันบ่หลายเดะดำดำน่ะมันได้มันก็สิได้ข้าวหลายกว่า
อืม
แล้วดำสองมื้อมันก็แล้วเนาะว่า
สองมือสามมือ
น้อย
จ้ะ
ไม่เวียนมาดำเพื่อเขาเจ้า
จ้างคนกะสองมือ นักเวนพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ช่วยเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ยช่วงดำนานะบ่ได้ช่วยดอกเพิ่นน่ะบัดเกี่ยวพู้นน่ะ เกี่ยวก็บ่ได้ช่วยเพิ่นดอก ตึกตักขน
ขน ปั่น
ขนปั่น
พอแห้งแบบนี้เขาแห้งผู้ชายเด้ ขนผัดแห้งผู้ชายเนาะ
แม่น นะป้าดำนา มื้อซื้อ โทรให้เลามาเอาซี้นหมู
ไป
เห็นบ่
ไปกินซินหมู
มันก็กินเบิดดำนามันหิว
นั่นแหละดำนาหิวอะ น้ำก้อนน้ำน้ำเย็นๆนี่ก็ยังมีแห้งเลย
อืม มันมีมันไม่กิน แล้วก็ได้ข้อสรุปอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ทาง บอสใหญ่เฮา แจ้งการมาว่า เมื่อวันที่สิบห้าน่ะจะมื้อเดินทางพี่น้องเนาะ เดินทางไปแข่งบริคำไซเนาะ ถือว่าเป็นเป็นครั้งแรกพี่น้องเนาะแต่ละคนสิได้ไปพี่น้องเอ้ย อ่า ไปบริคำไซแข่งบริคำไซ
ไปจักคน
ยังสรุปบ่ได้ ว่าจะไปจักคนเนาะ ทางพะเยาก็ ยังอยู่ อยู่เก้า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะพี่น้องในการจะไปพอ ก็อยากไปอยู่แหละพี่น้องเนาะก็ เปอร์เซ็นต์ที่ได้ไปก็หลายอยู่เนาะอยาก ไปประจนภัยหม้องใหม่นำแน่เนาะพี่น้องไป อ่า เป็นหมู่เป็นคู่กันหลายๆคนเนาะ แต่ที่แน่น้องบุญเนาะพี่น้องว่าจะไป
บ่ดีบ่
มามา
ฮะ
ทางไหน ยังบ่ฮู้เอาชีวิตสบายได้เนาะ เอาเฮ้ย
ได้ยินเสียงพ่อเด้อ
บ่ตูนบ่
บ่เขามาเอากินหน่อไม้
ละถ้าเบิ่งพี่น้องว่าเราสิได้ไปนำกันจักคน
เอาจากมา
ส่วนทางบ่ยาวเองก็ คิดคิดน่าว่าจะได้ไปนะพี่น้องเนาะ คิดว่าจะได้ไป อ่าไปเบิ่งชนเผ่าตองเรืองเนาะที่บ่เตียงแจ้งไปเนี่ยพี่น้องเอ้ย เดินทางมื้อวันที่สิบห้าเนาะ ทำไปก็คือ สิบมื้อ ขั้นต่ำสิบมื้อว่าซั่น หมู่ว่าเนาะ เอาเบิ่งตัวจริงนำกันเนาะพี่น้อง ว่าไปจักมื้อ อืม ว้าว กินข้าวกับแกงหน่อไม้ตอนเช้า บ่ได้กินแต่โดนนะพี่น้องแกงหน่อไม้ มันเคยกับมันแล้วแต่มันแกงมันก็บ่ได้กิน เชื่อกับข้าวไปเบียดกันไปเลย
ใครบอก
เอาหนึ่ง
อันนี้สวย
ไม่เดี๋ยว
เออหน่อยเดียวนี่แหละ
ให้
ลายไป
แน่นอนแหละพี่น้องการไปการเดินทางการเงินเฮาเนาะ บ่พร้อมก็ต้องพร้อมพี่น้อง
เอาเอาตัว เออ แล้ว จุ่มแกงหน่อไม้เลย
ฮะ มาพี่น้องเลย จาน ที่สอง อ่าจ้ะฮอต อืม แสบปากความแหละพี่น้องเลย <laughs> กินหยังกันเนี่ย รับสำเงง
ฮะ
รับ
ลิ้น
รถบ่
ลิ้นนี่เจนอะไร
พอชื่อมาให้ได้รถเด่นคักเล่นแน่ดิ
อ่ะ เมื่อยลิ้นแล้วก็แปรง
เช้านี้โยนใส่หน้าพอต่ำรถโอ้ บ่ตื่นจักเทื่อบ่สิว่าเนาะ
เออ เอาบางเถื่อสะเพงรับปะพี่น้องเอ้ย ติดหมวกกันน็อกเอาหมวกกันน็อกมาใส่ใส่หัวแล้วน้องแม่กำลังนอนแล้วก็น็อกมาใส่หัวแม่ ตื่นแล้ว ปิดคนเดียวพี่น้องเจ้าค่ะ อีกประมาณ อันก็เดือนสามสาม สามสี่ห้าหก เดือนหกเดือน ห้ากับปีสี่เดือนพี่น้องอะ ปีหกปีเจ็ดก็เสียวเขาโรงเรียนพู้นแหละเดือนเก้าพู้นแหละ เอามาให้เขา ฝากกันเนาะ พอจงเป้งเป็นยังติดโรงเรียนพี่น้อง ยังได้ปะ
พี่บ่าว
ไปก็อิ่มได้
เจ็บปะ
กินมะเงาะกินทุเรียน
ไม่กินยังไงจำเจ็บ
ก็กินมะเงาะตอนนั้นเด็ก
ว่าในกินไม่กินจี
อะไร ให้ไปผมดูก่อน
ใช่ อืม
อยากนอนเลยนะ เอา
ยังนอนนะ
โอ๊ย ไม่เอาลูกแพง จะเป็นอย่าง ไอ้เรียนค่ายังลูกอ๋อก็มาค่ายังนี่
เจ็บ
ค่ายัง
เจ็บตาจ้ะ
แม่แม่บอก มันต้องแม่แม่ไหมวะ เย็นเด้อบ่ดีเด้อไอ้แม่แม่บอก
ฮิโมะเฮ้ยใช้โมก่อน อ่าอ่าอ่าเอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลย
อย่าเด้อลูกมันฮอดได้ข่าวเลย
เอามาเอาที่มาเอา เดี๋ยวเฮ้ย
รอรอรอ อืม อืม
ออกมาจากกระดึงนั่นดึงนี่เลยพี่น้องอ่ะ เขาขวดแล้ว
อาบหัวเนี่ยฮะ หายได้แหละ
ป้าสาพี่น้องเลยเนาะ มาเอาเองจะได้จบคลิปปิดคลิปลงก่อนพี่น้องกันเนาะ กับบ่มีอย่างไรพี่น้องเลยกินข้าวกินน้ำกับครอบครัวเอ่อ มานี่พี่น้องเลย คือ ทางมายาเองและน้องแรปเตอร์ ที่พุ่นนะ โอ้
หมุนเบิดเฮือนน่ะ
มั่งเลย เก็บอะไรก็บ่ยังพี่น้องเนาะ คนก็คือน้อยนึงค่ะคือว่าก็ลอกเรียก เอาเฮ็ดอะไรก็ได้ มุนเบิดเฮือนนี่ในห้องในเฮือนนี่ คนน้อยๆนึงกะ เอาแล้วนั่นแหละพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าเบ้าให้พี่ฟัง นำกันพี่น้องเนาะสิได้ขึ้นไปหรือบ่ได้ขึ้นไปก็เบิ่งตัวจริงนำกันเนาะพี่น้องเอ้ย บ่ยาวบ่อยากบอกเพราะว่า บางเทื่อฮอดมื้อมันน่ะยามบ่ยาวไปบ่ได้เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องสิว่าโอ้เว้าแล้วคือบ่ไปนะเดี๋ยวสิว่าเว้าแล้วบ่เป็นคำเว้าเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ทางบ่ยาวเองก็จะได้ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดผู้สู่ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของบ่ยาวคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะเพิ่มเติมกินข้าวกับครอบครัวและน้องแรปเตอร์ตาเพิ่นจักเป็นหยังพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าเป็นหยังเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ อยู่ดีมีแฮงเบิดคู่สู่ทุกคนนะพี่น้องเด้อเนาะ แล้วก็สิเดินทางไปหาทางน้องพรต่อพี่น้องเอ้ย ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อสบายดี อ่า <coughs> ฮ้อนพี่น้องเอ้ย